นูต่อมานะครับ นั่นคือก้างปลาตอนเดียวนะครับ เห็นแล้วก็น่าขำอนาถเหลือเกินแต่เสียดายครับ จะให้มันเป็นน้ำซุป ผมจะยำมาม่านะครับ ผมเตรียมเครื่องเทศนะโมตัสสะภะคะวะโต <laughs> ว่ากันไปไม่ว่ามะเขือเลนมะเขือเทศมะนาวนะครับพริกซอยหอมแดงนะครับ ผักขึ้นชงขึ้นช่ายก็มีแล้วเตรียมเรียบร้อยนะครับขาดอย่างเดียวคือถั่วนะครับ เราจะ เนี่ยเลยหมูหมีเนี่ยครับ จะใส่หมูเดี๋ยวน้ำเดือดจะใส่หมูนะครับหมูสับซื้อมา50 บาทก็ถือว่าได้เยอะแล้วครับช่วงนี้หมูค่อนข้างถูกแล้ว นะครับถูกลงแล้วนะครับ น้ำซุปผมจะใส่ใบสมุนไพรหน่อยไม่ใช่กัญชานะครับ ผมไม่ใช้กัญชาอยู่แล้วไอ้กัญชากัญชงนะครับคนที่ชอบก็ว่ากันไปใบหม่อนนะครับ สมุนไพรของผมก็คือใบหม่อนนะครับ ผมใช้ใบหม่อนใส่เข้าไปหน่อยพอมีรสชาตินะครับ มาม่าใช้มาม่าคนจน นะครับแตกหักปลักหักพัง เอ่ยชื่อยี่ห้อเขาเลยก็ได้ไวไวนะครับไวไวยี่ห้อไวไวนะครับเนี่ยครับเพราะผม เนื้อเขาอร่อยดีนะครับก็ กรุบกรอบมันดีว่าอย่างนั้นเถอะนะครับผมเขาปรุงมาแล้วในนี้นะครับ เราใส่ผักกาดลงไปหน่อยหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมาใส่หมู ใส่หมีนะครับ ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไป เหลือไว้หน่อยเอาไว้พอเป็นกระใส ข้าวต่อไปครับ ยุคประหยัดเราต้องกินประหยัดหน่อย กินหลายๆมื้อนะครับ เนี่ยเราใส่หมูสับแล้วครับแต่ก่อนเนี่ยหมูนี่โอ้ย หยุมเดียวช้อนเดียวเนี่ยก็50 บาทแล้วครับแพง ตอนนี้ถือว่าพอไปวัดไปวาอยู่นะครับ แต่อย่างว่าครับเงิน100ทุกวันนี้เนี่ยแทบจะ ไม่ค่อยได้อะไรนะครับ เนี่ยครับ ชิมน้ำมัน เราก็เติมเครื่องปรุงเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็คือตัวชูรสของเรา นะครับใส่เครื่องปรุงลงไป ก็คือซีอิ๊วขาวนั่นแหละครับผม มีรสชาติหอมนะครับ นี่จะทำยำนะครับไม่ได้ว่าทำ อะไรนะครับยำ เนี่ยแจ๋ว แจ๋วเลย ต่อมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใส่ต่อเนื่องเลยครับเส้นใส่เส้นมาม่า ครับ ใส่เส้นมาม่าเลย ไม่ได้ต้มมาม่านะครับ วันนี้จะทำยำนะครับ เพราะว่ากินมาม่ามาหลายวันแล้ว กินต้มมาม่ามาหลายวันแล้วครับ วันนี้จะกิน ยำมาม่าบ้างครับ เราจะพอรู้เรื่องครับ เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เราจะไม่ให้เส้นมันเละเกินไปนะครับ จะให้มันพอกรอบๆ ให้เส้นพอกรอบๆนะครับ เราก็จะ ปิดฝาไว้ระยะหนึ่ง นะครับ ให้เขาระอุก่อน นะครับ ปล่อยไว้นานไม่ได้ เดี๋ยวมันจะนิ่มเกินไปครับ ต้องเปิด พลิกข้าง นะครับมาม่าพลิกข้าง กลับข้าง ถ้าน้ำน้อยก็เติมน้ำเข้าไปน้ำซุปครับเนี่ยน้ำขิงข่าไทยตะไคร้ครับ ขิงข่าตะไคร้ครับ น้ำซุป ใส่เข้าไป นะครับ เราจะไม่ให้เส้นเขาเละเกินไปนะครับ เดี๋ยวสักประเดี๋ยวเราก็จะพร้อมเอาไปยำแล้วนะครับ อร่อยครับ มาแล้วได้การแล้วครับได้การแล้วได้เรื่องแล้ว ได้เรื่องแล้วครับ ปิดไฟ ไม่ได้ใส่กรครับปิดไฟปิดไฟ เราก็จะย้ายกล้องเรามาทางนี้ทีนี้ นะครับย้ายกล้องเราลงมาทางนี้ นะครับ ยกนี่มาเนี่ย ย้ายกล้องเรามาทางนี้ ครับเปลี่ยนเลนกล้อง นะครับ เปลี่ยนมุมกล้อง เนี่ยนะครับ เราก็จะมา ปรุง นะครับ เราก็จะหากระชอนก่อน กระชอน เนี่ย แต่จริงๆไม่ต้องใช้กระชอนก็ได้มั้ง มาดูท่าทางและเทเลยครับ เบื้องต้นใส่เครื่องปรุงเราก่อน เราจะมาทำน้ำ นะครับ อุปกรณ์ของผม ยังไง ใส่เข้าไป ทำน้ำยำก่อนครับ ใส่เข้าไป น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนด แล้วแต่จะเรียกครับ ชอบหวานใส่หวาน ผมก็อีกคนหนึ่งครับที่ชอบหวานเหมือนกัน นะครับ ใส่เข้าไป หยดน้ำ กระเทียมดอง ใส่เลยนะครับน้ำกระเทียมดองครับ หยดน้ำซุปลงไป นะครับ แล้วก็ ทำให้น้ำตาลแตกตัว แต่เขาจะแตกตัวยากนิดนึงครับ ต้องหาอะไรหนาๆคั้นเขา เราจะใช้ไม้พายนี่แหละครับคั้นเขา ให้เขาแตกตัวนะครับ ได้น้ำแตกตัวแล้วนะครับ เราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเส้นเราอันนี้นะครับซีอิ๊วขาวลงไป บีบมะนาวตามนะครับ เปรี้ยวนำร่องนะครับถ้าใคร ที่นักดื่มนะครับก็ดื่มเหล้านั่นแหละ ก็ใส่เปรี้ยวๆหน่อยแต่จริงๆแล้วมันเปรี้ยวนำร่องครับเพราะน้ำตาลเราก็เยอะอยู่นะครับ คำว่ายำถ้าไม่เปรี้ยวก็คือจะไม่เป็นยำนะครับ จะเปรี้ยวนำ มะนาวน้ำดี ครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่มะนาวเรียบร้อย ทำหลายคนตัวนะครับ เนี่ย ใส่เครื่องเทศลงไปนะครับ ใส่เลยนี่ครับ เนี่ย คนนะครับ มะเขือเทศ หอมแดง วันนี้ไม่มีถั่วครับ เสียดายอย่างเดียวไม่มีถั่วนะครับ เราก็จะมาใส่เส้นของเรา ใส่เส้นเลย เนี่ย คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ ยำมาม่า มีใบหม่อนด้วย เป็นยังไงล่ะ ไม่ใส่กัญชาครับ เดี๋ยวมันคอแห้ง อันนี้คือก้างปลาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็หยิบออกนะครับ ให้เนื้อปลา อันนี้ก็หยิบออกก้างปลานะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมาเติมใส่ผักสิทีนี้นะครับ ผักขึ้นฉ่าย หั่นยาวๆเลยนะครับ นี่ใส่ผักขึ้นฉ่ายเข้าไปนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ได้การครับ เรียบง่ายนะครับ เป็นยังไงล่ะ เนี่ย คลุกเข้าไป ชิม ชิมครับ ชิม สุดท้ายคือชิมก่อน เป็นยังไง ขาดอะไร ขาดถั่วครับ เสียดายขาดถั่ว แน่นอนขาดถั่วอยู่แล้ว ใส่ซีอิ๊วขาวอีกนิดนึง ถ้าคนกินชูรสก็บอกว่าขาดชูรส ขาดรสดี เป็นอย่างนั้นนะครับ เรียบร้อย อร่อยแน่นอนตอนนี้ ทำเองต้องอร่อยอยู่แล้ว โอ้โห โชว์ครับ โชว์ เยี่ยม อย่าลืมทานอาหารเช้าครับ สวัสดีครับ